บันทึกประจำวันหน้าที่ 111 ของวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ตอนนี้ 1 ทุ่ม 2 นาทีมาช้านิดหน่อยเนาะ ก็วันนี้ตื่นมา 7-8 โมง เหมือนจะตื่นเองนะ คิดว่าตื่นเอง ก็อาจจะมีรบกวนนิดหน่อยแต่คิดว่าตื่นเอง พอตื่นมาเสร็จแล้วก็ เล่นวันพักนิดหน่อย แล้วก็ดูเฟซดูอะไรแล้วก็ไปกินข้าวเนาะ ซึ่งลองใช้ถ้วยเล็ก ก็กินนิดเดียว ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็มีกับข้าว ที่แม่ซื้อมาก็เป็นต้มเลือดหมู เสร็จพอกินเสร็จเนี่ยเราก็มาอาบน้ำมาอะไรแล้วก็ทำงานนิดหน่อย ก็เปลี่ยนหน้าไปทำ IG แทน เพราะว่าทำของพ่อมันแบบว่า มันต้องทำคอมเพลย์เนาะไม่ได้อย่างที่บอกไปเมื่อวาน เสร็จปุ๊บเราก็ ตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ สั่ง ไม่ได้สั่งเอาเมื่อวานมาอุ่นเนาะ เป็น ยำเล็บมือนาง มากินกับน้อง เสร็จปุ๊บตอนเย็นเราก็หุงข้าว แล้วก็สั่งกับข้าวมากินมี คั่วกลิ้งกระดูกหมู หมูพะโล้ แล้วก็ยำ หมูยอ ซึ่งก็เรากินเยอะมากเลยใช้ถ้วยเล็กแหละแต่เราตักเติมข้าว 3-4 รอบเลย <laughs> เพราะว่ามัน สั่งมาเยอะไม่มีคนกินเลยเราก็เลยจัดเต็ม ซึ่งจุกมากอิ่มแล้วก็กินต่อ อิ่มจริง แล้วก็มาถึงตอนเนี้ย ตอนเย็นเราขยับไปทิ้งก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะ ไม่มีอะไรพิเศษ วันนี้ฝนตกตอนเช้า ที่จะพิเศษวันนี้ก็คือเราปิดม่านตอนเช้าจนถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวค่อยเปิดม่าน ก็คือปิดม่านเปิดไฟแล้วทำงาน ไม่ได้เปิดม่าน เพราะว่าไหนๆฝนก็ตกต้องเปิดไฟอยู่แล้ว เราก็เลยปิดม่านเลย มาเปิดตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย แล้วก็ วันนี้ตอนทำงานเราก็เล่นวันพังไปด้วยเนาะ ตอนโทเมโต้ใช้เหมือนเดิมเลย ก็คือยังเปิดวันพังค้างไว้อยู่เลย ว่าจะตีราชาอยู่ ราสู้ราชานะ แล้วก็ วันนี้วันอังคารใช่ไหม ดูเวลา วันอังคาร อิ่มมากเลยยังจุยเลย วันนี้ก็เล่นวันพังเล่นเกือบหมดแล้วแหละ จะเล่นต่อจากที่เหลือเนาะ คิดยังคิดอย่างอื่น <coughs> คิดอะไรไม่ออกแล้วคิดว่าไม่ได้ทำอะไร วันนี้ก็ทำงาน IG อย่างเดียวนะเป็นทำแอป IG แต่ว่า ทำได้นิดเดียวเพราะว่ามันรู้สึกแบบไม่มีแรง แล้วก็แบบไปเล่น Dota MMR ไปเกมหนึ่งด้วย ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะต้อง ขยันทำงานหน่อยรู้สึกวันนี้รู้สึกไม่มีแรงเอื่อยเอื่อยมากเลยวันนี้ ไม่มี motivation โอเค งั้นเราก็มาที่วันพักเลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเล่นราชาเนาะทำ quest แต่แบบไว้เล่นพรุ่งนี้ก็ได้ 47/212 กระป๋อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวโดยใช้เหตุ ซึ่งเราจะทำก็รับก่อน แล้วก็
聞かれなかったからだ。
จริงๆเนี่ยอันนี้เหลือแค่นี้แล้ว แต่ว่าเราเห็นว่ามันบวก4เนาะ เราจะเอาบวก5เก็บบวก5ให้หมดก่อนเนี่ย 3มีทั้งหมด3 4ตัวป่ะ 3ตัวก็คือสายพลัง สายเทคนิค แล้วก็4ตัวสายต่อสู้ นี่บวก5เดี๋ยวเราต้องไปเก็บ แล้วก็ สายอะไรนะ สายอาวุธ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやる。
บวก5ก็เดี๋ยวไปเก็บ ตอนนี้เก็บในส่วนของตัวนี้ก่อนสายพลัง
聞かれなかったからだ。
ทำขึ้นไปเลย เอาจริงข้อเสียของเกมนี้ก็คือให้มาบวก5ที่เหลือบวก2บวก3ซึ่งถ้าเราปั้นทุกตัวมาจนถึงปัจจุบันแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้บวก2บวก3เลย นี่เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงจะปั้น แค่4ตัว จาก8ตัว เพราะว่าให้มันไปเยอะๆพอถึงระดับหนึ่งอะมันจะ drop ของที่ไอ้4ตัวหลังใช้เอง เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ ข้อเสียเกมเนาะมันพยายามจะไม่ให้เราปั้นทุกตัวพร้อมกันมันจะแบบ อยู่ต้องปั้นทีละตัวนะ ไม่งั้นไม่ได้นะ อะไรแบบนั้น ก็คือเป็นระบบ ที่มาขัดขาผู้เล่นนั่นเอง เกมนี้เหมือนเอาง่ายเกมกาชาส่วนใหญ่มันก็แนวนี้หมดอะพยายามดูดเงินจากผู้เล่น ทุกวิถีทางที่จะทำได้พยายามสกัดขาอยู่ก็เติมดิมันต้องรู้สึกหงุดหงิดจนเติมบ้างแหละอะไรเงี้ย เป็นเกมแย่มาก เราอยากได้เกมที่ผู้พัฒนาเกมทำเพราะว่าอยากให้เกมมันดีจริงๆอะไม่ใช่แบบหวังเงินแบบนี้ ซึ่งเกมไซตามะ มันไม่มีแบบนั้นเลยดิมีแต่หวังเงินหมดเลยดิ ส่วนมากเกมที่เล็บอ้างอิงมาจากอนิเมะอะไรพวกนี้ก็หวังเงินอย่างเดียวอะมันไม่ได้ทำเพราะใจรัก ทำใจนะ ทำไมเนี่ย อื้อหือหน้าที อ๋อผิดตัวแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา เสียงใคร เสียงมันดูเบาๆเนาะ โอ้ไม่ตายตัวนี้แรงน้อยกว่าแต่ไม่ตาย ตายแล้ว จริงจริง
仕方のないこと。
โอเค ไวดี คูณ2ก็ไวดีไม่ต้องเล่นเยอะ โอ้4,800,000ดึงเอาคอนี้มาก็ไม่ไหวอะดิ ที่เหลือมันชิลมากเลย อันนี้กดผ่านได้หมดเลยวะเนี่ย พลังมันน้อยหมดเลยมันจัดแค่แบบเอาตัวแรกเยอะ ข้ามได้หมดเลย 2เกมหลังเราชนะถ้าไม่ชนะนี่แบบสุดตีนะ เพราะมันเป็นอะไรที่ impossible พลังต่างเยอะแถมคอเราโหดกว่า อันนี้3 ล้านแต่คอไม่มีเราก็ควรชนะ อันนี้มีดาบทตัวหนึ่งก็ อาจจะต้องคิวตัวนี้ก่อนซึ่ง น่าจะคิวได้อยู่แล้วเนาะ แต่เพื่อความชัวร์ เทิร์น2กับเทิร์น3แล้วเราจะเล่นเอง มีโบลอสก็อาจจะชนะได้3เทิร์นเลยมั้งเนี่ย อืม อือหือ เฮ้ย ไม่โดนแอมใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ก่อน แต่ง ต้องแตก โอเคชนะ เพื่อความชัวร์เนาะ ล่างอาจจะยากหน่อยเพราะเหมือนมันปั้นแค่ตัวเดียวที่เหลือออกมาเป็น prop อะไรวะไม่มีโล่เลยเหรอ โอ้ โอ้ เราตีแรงขนาดนั้นเลยวะ ชิงทีเดียวแตกนะเนี่ยจริงๆความจริง โอ้ สั่งโรยเพื่อน แตกหมดซะนะ อ๋อไม่หมดไม่หมด อ้าวมาก็แตกอยู่ดี พลังจริง จริงๆคิงอตีแต่เทิร์นแรกก็อาจจะชนะไปเลย <laughs> ชนะแต่เทิร์นหนึ่ง 4,600,000 4,900,000อันนี้ชนะไม่ได้แล้ว โอเคอันนี้ชนะอยู่แล้วแต่ว่า เทิร์นนี้จะมาลุ้นดีไหมเนี่ย เอาหน่อยมา ตอนแรกไม่ชนะแน่นอน ดูหน้าดิ กวนตีนมากเลยอ๋อมี UR ตัวหนึ่ง เก็บเราหมด โอ้แตกเดี๋ยวดูดิ UR มันจะ แรงขนาดไหน โอ้แตก โอเคไม่ไหวสู้ไม่ไหว หน้ากากหวาดต่อแตกแต่เราต้องเคลียร์อีทีมแนวหลังให้หมดอีก อันนี้น่าจะชนะเลย ตั้งแต่เทิร์นแรก
仕方のないこと。
แล้วก็เด้ง ไม่ย่อท้อแล้วก็บัฟ แล้วก็ต่อยทีเดียวแตก ประมาณนี้ ลบสี่ แล้วก็มีเล่นเกมกิล ดูอันดับกันหน่อยที่1อยู่ มาที่3แล้ว ไหนๆก็ที่3แล้วเรามาจัดอันนี้แทนแล้วกัน แต่นี้1,100เลย <laughs> สูงสุดที่เคยทำได้ก็ยังแค่แบบ200มันเยอะไปนะ มาแล้วลูกทอง โอ้ เรามองไม่เห็น ก็เลยไม่รู้ว่า ต้องกระโดดไปถึงเมื่อไหร่ โอ้ my god มีลูกเด้งลูกเด้ง โอเค โอ้ยแค่เด้งน้อยเดี๋ยวนี้ ปิ้ง500ลองอีกไหมลองอีก อุ้ยกดผิด โอ้โอ้ได้ได้ได้เออ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ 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 ว้าว ว้าวสามเด้งสามเด้ง ว้าว ว้าว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่อันต่อไปน่าจะแตะแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะแตะแล้วเนี่ย ดูไม่ไกลละ เพื่อนกินคู่แข่ง โอ้ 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 โอ้โห เป็ดน้อย รอบนี้จะได้เป็ดโผไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้โห โอ้ไม่ทันไม่ทันว้าว โอ้ย นี่ได้หนึ่งอันเว้ย อยากได้เงินทองมากกว่า โอ้ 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 ที่เดิมเลย สงสัยจะต้องทำแมปอะนะว่าแบบ เอ้ย ตรงไหนที่แบบมี คนยืนอยู่บ้าง เออ มันจะได้ง่ายหน่อย อันนี้คือ โอ้ my god อันนี้คือแบบไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนาะ นะฮะ ไม่รู้เลย ก็โดดมั่ว เออ สวย เพราะว่าเราเก็บน้องเป็ดโปรไว้ก่อน เออ เป็ดโปรนะ มาไม่ทันเห็นไหม มันไม่รู้เลยว่า อันไหน เพราะว่ามันมองไม่เห็นไง นี่เป็ดโปรอะ ถ้าได้4อย่างเราจะยอมแพ้นะ เอาไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้ อันนี้เอาเลย ได้เยอะมาก คุ้ม เฮ้ย เป็ดโปรไม่มาเลยว่ะ เอ้า มาแต่ไม่ได้ What the fuck งงเลย เป็ดไม่มา เอ้า เป็ด เออ เป็ดมา เป็ดมา เอ้ย เป็ด เป็ดมีไหม ไม่มีเป็ดว่ะ ไม่มีเป็ดละพลาดเป็ดไปตอนแรกด้วย น่าแพ้ละ น้อย เนี่ยแบบนี้เลย เอ้ย เฮ้ย เป็ดอะ เมื่อกี้ได้เป็ดไม่ใช่เหรอ งงเลย ลองปล่อยดิว่ามันจะไปขนาดไหน ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  <laughs> ได้ประมาณนี้ 203 เมตร แล้วถ้าเฉียงขึ้นเส้นเนี้ย โอ้ เฮ้ย เอาเป็ด รอบสุดท้ายเราต้องตั้งใจเล่นเอาเป็ด ไม่ใช่เป็ด เป็ด เอาเป็ด ไม่มีเป็ด เป็ดอะ เป็ด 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 ว้าว ว้าว ไม่มีเป็ด เฮ้ย เป็ด มันเป็นซะแบบเนี้ยเนาะ เอาเฮ้ยสูงไป โอ้ย อดเป็ดเลย Look into my eyes, this is my demon เป็ด เป็ด รอบนี้น่าจะได้น้อยสุดละ ไปแล้ว เนี่ยมันน้อย เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ฝันดีครับทุกคน